พาเดินชมสวนนะคะ สตรอเบอรี่ก็เริ่มสุกๆแดงๆมั่งแล้วนะ เออ เดี๋ยวจะให้ดูนี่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 สตรอเบอรี่ก็สุกๆแดงๆมั่งแล้วมั่งแล้วมั่งแล้วสตรอเบอรี่ หลายลูกอยู่ ไม่โฟกัสเลย นะคะหลายลูก แต่ก็ยังมีแมลงกินเดี๋ยวจะต้องบอกลุงนะคะมีพวกมะลงแมลง กวางตุ้งก็งามๆนะคะกวางตุ้งผักงามๆเหมือนเดิมผักอันนู้น ต้องตัดไปให้เพื่อนแล้ว เพื่อนช่วยกินนะคะ <laughs> ดอกไม้ พาไปดูตรงที่เขาทำรั้ว คอยดูว่าเมื่อไหร่เขาจะเสร็จนะคะ คนงามของแม่ออกดอกแล้วอะนะคะ ตรงนี้ถ้าเขายัง เนี่ยเขายังไม่ได้เท เทสะเทอะไรนะ เทปูนลงเลยนะคะ แต่เมื่อวานก็ได้ยินเสียงเขาตืดตืดตืดอยู่นะตืดตืดคือเหมือนเขาเริ่ม ทำรั้วแล้ว ทุกคนว่าจะมีปัญหาไหม เขามีปัญหาเราไม่มีปัญหาหรอกแล้วแต่เขาจะทำนะคะเนี่ย รู้ว่ามันจะชิด ขนาดนี้แต่เขาต้องตัดตรงนี้ออกเนาะของเขาเองเขาต้องรื้อออกนะเนี่ยเพราะว่า ทุกคนดูมันมีอยู่แค่เนี้ยคืบนึกของเขาอะ คืบนี้นะคะอันนี้คือขอบปูนของเขานะ ด้านนี้คือของเรานะคะด้านนี้คือของเรา ด้านขอบปูนนี่คือของเขาคือเขาเหมือนเขาปลูก เขาปลูกสุด สุดที่ของเขาแล้วอะเนี่ยอันเนี้ยสุดที่ของเขาแล้วนะคะ เวลาเขาทำรั้ว มันจะต้อง มา มาเคลียร์กันอีกไหมเขาเคลียร์ของเขาอะแหละเราไม่ไปเคลียร์แล้วหรอก ถ้าเขาเคลียร์รอบนี้ป้าโมนาก็จะให้เขามาคุยกับลุงนะคะ เนี่ยด้านนู้นเขาทำเสาเห็นไหมเสาเขาสูงนะ แต่ไม่รู้เดี๋ยวเขาคงตัดนะคะเนาะ เนี่ยเนี่ยคือเขา เทปูนแล้วเขาเริ่มลงแล้ว เนี่ยหลักเขาดึงเขาดึงเส้นนี้มา ดึงเส้นนี้มาเขาดูตอนนี้เขาทำเดี๋ยวเขาก็ต้องกรีดของเขาออกอีกนะเนี่ย เนาะเพราะว่ามันไปอย่างงู้น พื้นที่มันจะพอหรือเปล่า ต้นไม้ของเรา เนี่ยรั้ว ไม่รู้เขาทำไปถึงไหน ต้นไม้เราก็ ใบก็หักไปเรื่อยๆแล้วก็มาเด็ดออกแล้วรอบนึงอันนี้ก็เริ่มออกดอกแล้วนะคะทุกคนดูสิ ดอกดอกของเขานะคะ ดอกเริ่มออก ดอกเริ่มออกแล้วดูสิ ดอกเขาเริ่มออกแล้วนะคะ ก็คอยดูว่าเมื่อไรเขาจะทำเสร็จ เราเราขุดออกเห็นไหมคะถ้าเขายิ่งเหยียบมันก็ไม่มีทางขึ้นนะดอกไม้เราเพราะว่าเขาต้องเหยียบตรงเนี้ยสามแถวนะคะของเราสามแถว เขาเหยียบย่ำอยู่นั่นแหละมันก็ไม่มีวันขึ้นเพราะว่ามันต้องทำอีกหลายรอบต้องเดินอีกหลายรอบเราก็เลย ขุดของเราออกนะคะ ตอนนี้เราก็รอว่าเมื่อไหร่เขาจะทำเสร็จเนี่ย ไอ้สภาพที่เราขุดออกมาบางทีมันก็สวยบ้างไม่สวยบ้างเพราะว่าเขาเหยียบย่ำไปแล้ว อันไหนที่ต้นสูงหน่อยมันก็ เนาะ ก็มีต้นเล็กๆที่เขาเพิ่งขึ้นอ่ะมันก็เลย เสียเสีย ป้าโมนาจะ ลองดูว่าเขาทำยังไง อ่า ก็ยังไม่ได้ทำอะไร อ๋ออันนี้รื้อของเพื่อนบ้านนะคะ อืม ด้านนู้นเขาทำเสร็จแล้ว เหลือด้านของเรานี่แหละเขายังทำไม่เสร็จ อืมก็คอยดูกันต่อไป อืมเขารื้อแผ่นปูนของเพื่อนบ้านตั้งด้านฝั่งกันนู้นด้วย อืม นี่ดอกสีม่วงเขาก็เริ่มเป็นเม็ดแล้วเดี๋ยว เม็ดนี้มันน่าจะเก็บไว้ปลูกได้เนาะ เนี่ยพอดอกๆเขาร่วงโรยแล้วเดี๋ยวป้าโมนาจะเอาเม็ดเนี้ย ฝังดินลงไปอีกนะคะ เนาะ แต่ที่ป้าโมนาปลูกนี่คือมันจะเป็นหัวเล็กๆนะคะ ไม่แน่ใจว่าเม็ดนี้ปลูกได้ไหมไม่แน่ใจแต่ที่ปลูกเคยปลูกนะคือมันเป็นหัวเม็ดเล็กๆเหมือนเงาเหมือนเงาเหมือนหน่อๆเนี่ยอืม นะคะ ประมาณนี้ป้าโมนาทำกับข้าวไว้ในครัวอ๋อนี่ที่ป้าโมนา ตัดแต่ง ไม่ถึงขนาดแต่งหรอกแต่ตัดต้นเก่าต้นเก่าออกนะคะตัดต้นเก่าออก เลยมีแสงสว่างเข้าบ้านอย่างมากเลย แสงสว่าง อันนี้ร้อยเขาออกดอกให้เขาบานก่อน แล้วค่อยตัดเขาเนาะ อันนี้เขายังไม่บานนะคะเนาะอันนี้หอมหอมป้าหมนอันนี้นี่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  หอมคล้ายดอกมะลิเลยทุกคน เนี่ยเขาหอมนะคะหอมคล้ายดอกมะลิมาก